เกินไปแล้วดวงสวยเกินไปแล้ว
ใจแบบ
เฮ้ยค้าง
เออ
เออติดสักที
เออ
น่าผิดสองครั้ง
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
โอนมาครับโอนมาครับ
MYFIRST KN อยู่กับผมเฟิร์สสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม GTA V FIVEM นะครับผมซึ่งก็อยู่ในโลของน้องจ๋อยนั่นเอง ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งของน้องจ๋อยนะครับสำหรับการใช้ชีวิตที่อยู่ในเมืองสามัคคีนะครับผม ก็ถามว่าเข้ามานานยังก็เข้าจ๋อยเข้ามาสักพักแล้ว แต่ว่าจ๋อยเพิ่งมา อี พี แรกตอนนี้ตอนที่จ๋อยมีแก๊งแล้วนั่นเอง แล้วก็แก๊งเนี่ยครับของจ๋อยก็คือสูตรน้ำเงินหรือว่าเดมอนแก๊งนั่นเองครับแก๊งเดมอนนั่นเอง ก็สร้างมาไม่นานทีนะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจุดเริ่มต้นของแก๊งเดมอนละกันนะก็เป็นการทำคลิปจุดเริ่มต้น ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นนะสำหรับคลิปนี้มันก็เริ่มมาสักพักแล้วแหละ แต่ก่อนหน้านี้ขอโมคะไปก่อนละกันฮัลโหลพี่อยู่ไหนกันละ
จะถึงแล้วคือแบบแม่งอืดอะเดี๋ยวแม่งเอ้ย
แลมโบนะอืด
โอ้ขับแลมโบร้องอืดไม่เอานะพี่แทนอ่ะ
ใครมาโดนตำรวจจับไว้อย่างปั่นเลย
พี่ชายมีเศษเหล็กขายไหมครับ
อ่าไม่มีครับพี่
โอเคครับ
ครับผมลองลองไปถามอ่าอุ้ยชนเขาทำไมนั่นลองไปถามอ่าอุ้ยชนเขาทำไมนั่น
อ่ะเรียบร้อยฮะ
เฮ้ย
เอาเรียบร้อยฮะ
ชนเขาทำไม
เบรกไม่โอ้
พาเขาไปโรงพยาบาลเลยเสียค่าหมอให้เขาด้วย
ได้ได้เอาหมอมาเดี๋ยว
โอ้ดูดีดูทำนิสัย
เฮ้ยสวยนะเนี่ยเอาเอาเอา
โอ้โหขับรถได้แบบนั้นนั่นน่ะ
และดูคนขวางดิเฮ้ยจะขับยังไงล่ะเฮ้ย
โอ้พาเขาไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ
ไม่ไม่ให้เขาเรียกหมอดิเดี๋ยวเขาก็เรียกหมอเองมา
จ่ายค่าหมอให้เขาด้วย
ครับ
ชนเขาอะนิสัยแย่ว่ะพี่จอร์ด
พี่แทนเอ้ยพี่แทนปะ
ไหนอะโจเซฟอยู่ไหนอะ
มันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนี้เขาใส่ชุดว่า
เฮ้ยเจ้าพ่อแฟชั่นใส่ชุดครั้งแรก
ไอ้นั่นหมอป่ะเอาเอา
พี่แทนยืมรถหน่อย
เอาไปดิ
อ้าวไม่ได้ล็อกเหรอ
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ขับแลมโบร้องรถอืดแบบนี้ไม่เอานะพี่แทนอะ
คือคือแบบขี่แลมโบไม่ล็อกด้วย
เอ้ย โดนขโมยเขาก็ซื้อใหม่ โดนขโมยก็ซื้อใหม่เนี่ยมันยากตรงไหน
ขึ้นมาลองพาพาเขาไปส่งโรงพยาบาลดิ
พี่เขาเรียกหมอแล้วไหมอ่ะ
ไม่มันเรียกเรียกหมอแล้ว
อู้อู้ตายคู่ตายคู่นะ
เดี๋ยวมาไปกินข้าวพี่มัน
เฮ้ยเราจ่ายค่าหมอให้พี่เขาด้วย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
คนไหนอ่ะ
รีบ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 
คนนี้เหรอ
ดูดิขับรถชนพี่เขาอะ
ใครใครขับชวนอ่ะ
ไอ้จอร์ดดิใครอีกล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
โอเคเชื่อขอโทษพี่เขาด้วยโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เขามาถามหาซื้อเศษเหล็กแท้ๆไอ้จอร์ดมาจากไหนไม่รู้มาถึง
อ๋อ
โอ้รถอย่างดีอ่ะ
ป้อม แตก
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้พี่
หมื่นหนึ่งพี่
เยอะชนเขาดิ้นเลย
ใช่ดูดิ
ก็เหี้ยเลยจอร์ดดู
พี่เขา
สกิลการขับรถดีจริง
ชักกระตุกเลยอะ
ฮัลโหล
พี่เขาซื้อเศษเหล็กเหรอวะ เก้งเรามีเศษเหล็กวะ
ไม่มีเลยอะน้องไม่มีอะ คือพี่เขามาหาซื้อคือเอ้า
เออพี่มีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบอะ
อะไรอะไรอะเป็นไรอะ
โจอยู่ปะ
ไอ้นี่ก็
ฮัลโหลพี่เมื่อกี้เสียง
เปิดจังเลย
ใช่
อ่า
พี่เองพี่เอง
พี่ซุนใช่ปะอ๋อพี่ซุนพี่ซุน ว่าไงพี่ซุน เดี๋ยวครับพี่ซุน
ถ้าพี่หายเน็ตไม่ค่อยดีนะ
โอเคครับโอเคครับตอนนี้อยู่เลเวลกันนะพี่
โอเคเดี๋ยวไป
โอเคครับอยู่กันเกือบครบทั้งแก๊งอ่ะ
ได้
พี่ไม่ต้องจ่ายแล้วให้พี่จอร์จจ่ายเองพี่จอร์จมาแล้ว พี่แตนควันอะไรอ่ะบนหัวอะ
นะฟันหัวใจ
โอ้โห โคตรเยอะ
ไปเดวุฒไป ลงลงลงไปเดวุฒไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 พี่ซุนก่อนเราไปพร้อมกัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยขอตกรอขอโทษพี่เขาก่อนดีเฮ้ยอย่ารีบ
เออขอโทษพี่เขาด้วยดินิสัยแย่ชนก็แล้ว
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะพี่เขาอยู่ไหนอ่ะ
เขาไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า
ใช่หรอ ขับตามไปเลยขับตามไปขอโทษเลย
อ่างั้นเดี๋ยวค่อยลงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ใจทิปเปิลสองเลยน้อง
เดี๋ยวครับพี่ซุน
โอเคครับ ไปกันเนี่ย เอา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 
เอ้าเอ้า
เอาเอา
เป็นไรล่ะด้าน
ขาอ่อน
ใครทำอะไรกันวะ เอ้ยมาฟังเสียงสวรรค์เลย
คนพันคออะ
อ๋อมาฟังเสียงตะวันเลยไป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 
เฮ้ยหรือว่าเสียงนรกวะ
นี่นี่นี่ครบปะเนี่ย
เกือบครบแก๊งอ่ะขาดขาดอ่าลิลินิก
ขาดพี่ ขาดลินิกกับเค
ใช่
เอ่อเค
ลินิกกับพี่เควินใช่
อ้าวลิลิกอยู่ไหนเนี่ย ลิลิกเจอกันเลเวล
เปิดแล้วครับ
ไหนไหนมีท่าเชียร์ไหมท่าเชียร์ท่าเชียร์มีท่าไหน คนตึงหมดเลย หาท่าหาท่า
ใครไปใส่ท่าบนจ็อบมาเนี่ย
ไปเหี้ย ไปเหี้ย
เหี้ยหูแทบแตก
อะไรแบบนี้อ่ะ
หูแตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เทนพี่เทน เฮ้ยพี่เทนพี่เทนเปลี่ยนไปพี่เทนเปลี่ยนไป อะไรครับเนี่ยพี่แทน เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์โอ้โห
กี่รอบแล้ว
ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบสองไงพี่
มาแล้ว
เมื่อกี้คือครั้งที่ยี่สิบสอง เอาหน่อยเอาหน่อยติดดีเฮ้ย เงียบมันทำไมอ่ะเนี่ยเงียบมันทุกคน โอ้โห
เฮ้ยกูจะได้การันตีจริงเหรอวะ
หายไปแล้วสาม
เฮ้ยกูจะได้
เฮ้ย
กูจะได้การันตีจริงเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
เกินไปป่ะเฮ้ยยี่สิบสามครั้งนั่นน่ะ
โต๊ะหัวควยโต๊ะหัวควย
เฮ้ยเอาดิ
บูปินสามหมื่น
ที่โอ้โหเกิน
ที่
นายกก็
พี่หาซื้อมาเหรอ
ไม่เจอคนขายเจอคนขายสามหมื่น ปกติมันสี่ไง
วิ่ง ลดตั้งหมื่นนึงเนี่ย
ฮัลโหลครับใครมีเศษเงินแดงสักร้อยไหมครับ
โห
ตีครับไปแล้วครับ
หายไปแล้ว
ใส่เงินแดงเขาถาม
มีสักร้อยไหมครับเศษเงินแดง
เออไม่มีอะครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรครับ ฮัลโหล
ยัง
โมเมครับตามมามา
อยู่เลเบล
เอาครับ
มามาตีอาวุธ เออมึงลงมาดูดิ
เฮ้ยอย่าไปต่อยมันบักเดี๋ยวมันบัก
เออมาแป๊บเดียว เออเออ กูรอหน้าเลย
เอาจริงเหรอวะ
อันนี้ครั้งที่กี่แล้วครั้งที่กี่แล้ว
กี่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
กระเด็นเลย
กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย
ยี่ห้าแม่นี้
มันน่าจะการันตีมั้ง
โอ้โห ดวงมันซวยโพดตะการันตีอ่ะ
ส่วนใหญ่คนมันการันตีเกือบหมดนะเหี้ย
บ้าเกินดวงเกิน
มันเหนียวเกิน
ไม่เอาการันตี
เปลืองมันของเนี่ยได้การันตีอ่ะ
โคตรเปลืองทรัพยากรเลย ติด โอ้โหหูแตก
เม็ดแดงเลยเท่าไหร่อ่ะเม็ดแดงเลยเท่าไหร่
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์
สองหมื่น
โอเคได้อยู่
เหลือกี่ครั้งอ่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เหลือสี่ครั้ง
วิ่งเหลือสี่ครั้งแล้ว
ได้อยู่
เหลือสี่ครั้งคือการันตีใช่ปะ
ใช่
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ก็ได้อยู่
มันจะการันตีจริงเหรอวะเนี่ย
ชอบไม่ได้อยู่
ตูม
โอ้โห เสียงสวรรค์
ไม่ใช่ของไม่ใช่ ของพี่ชายครับ
อ๋อคิดว่าของพวกเรา
วิ่งเลย
ก็ไม่นานแล้วครับแตกไปเรียบร้อย
โอเคดูเรื่อง
คือไม่ต่างกันเลยวิ่งเหลือสามใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขนมปังเต็มว่ะ ขนมปังสักคน
เอากิ๊บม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 าให้น้อง
อุ้ยเอ้ย
แว่นหลุดอีกแล้วต้องใส่แว่นใหม่อีกแล้ว เรื่องแว่นเรื่องใหญ่นะ
เลขอะไร
เลขหนึ่งเก้าเจ็ด
ในดิสก่อนนะแป๊บ
หนึ่งเก้าเจ็ด
เราจะแตกไปด้วยกัน
พี่เสื้อดำเดี๋ยวผมจะเตะไปพร้อมพี่พี่
ไอ้ปากปากปากไม่ดีเลยพี่โจเอ้ยพี่พี่โจพี่โจปากไม่ดี
จอร์จผิดอะไรอะจอร์จผิดอะไร
ขอขอโทษพี่โจปากเสียเฮ้ย
ไม่มันเอาการันตีไปเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ชายติดเหรอ
ติดแล้วเหรอ
ติดเหรอเสื้อดำอ่ะพี่เสื้อดำอ่ะ
ครับ
เกิน
โอ้โห
ดังลั่นเลย
ทำไมเสียงของเรามันแดนอย่างวะ ขาดของแล้วเปล่าขาดของแล้วเปล่า
น่าจะครบแล้ว
ครบครบพี่ครบ
โอเคถ้าไม่ครบบอกนะที่ตัวพี่มี
ครับครับครบอยู่แล้วครับครบอยู่แล้ว ตอนนี้การันตีไหมครับปัญหา
ไม่แค่ลุ้นแค่ว่าการันตี <laughs> มันเหลือแค่กี่เองสองเองเนี่ย
เฮ้ยมันเกินไปปะ
ก็น่าจะได้การันตีแหละดูตรงละ
แล้วถ้าเกิดแบบสมมุติว่านับผิดอะไรเงี้ย
ก็ต้องฟาร์มเพิ่ม
โอ้โห
การันตี
มันน่าจะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยมันแตกรัวขนาดนี้เลยดวงแบบโอ้โห
สำหรับทุกคน
การันตีแล้วพี่
ติดแล้ว ติดแล้ว
ไม่ติดอีกดิโอ้โห
ไม่ติดคือร้อง
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดก็คือนับผิดอ่ะ
ได้ผิด
ใช่ได้ไม่ติดคือนับผิด
สอง
เออประมาณเกินหน้าผิดอ่ะ
โอ้มันมันลุ้นจังวะ
ทำบุญเยอะๆเออเด้อ
โป้ง เฮ้ยโอ้
โอเค
นับผิด
โอเคนะผิด
โอเค
เหลือไม่กี่ครั้ง ในตัวขาดอะไรฮัลโหล
ขาดอะไรขาดอะไรขาดอะไร
โจไม่โจ
ขาดอะไรกูมีกูมี
มีเงินแดงสี่พันบ้างอ่ะ
มีพี่มี
มาที่พี่ก็ได้มาที่พี่ก็ได้
โอ้ดวงซวยพูดทุกคน
จะการันตีเลยเหรอวะเกินว่ะ
เฮ้ยมันดวงซวย
เลเวลสอง
ดวงซวยมากเลยพี่โจเซฟเนี่ย
แต่วันนี้ก็น่าจะติดแล้วพี่ผมน่าจะได้แล้ว
โอ้พี่โจเซฟดวงซวยโพดซวยจริงนะแบบซวยเลยอ่ะ
โอ้โหใครบ้าไม่สวยขนาดนี้สามสิบครั้งไอ้เหี้ยเป็นสักครั้งหนึ่งก็เหี้ยไป
แล้วเป็นคนแรกที่แบบ ตีแล้วแบบได้การันตีด้วยอ่ะแบบคนแรกของแก๊งอ่ะแบบเปิดมาทำไมวะ
ไม่ท้อบ้างเหรอวะไม่ท้อกันบ้างเหรอวะ
ไม่ท้อครับมาขนาดนี้แล้วครับถอยไม่ได้แล้วครับ
ติดติดนะขอร้องเถอะ
ถ้าสองครั้งไม่ติดกูน่ากูน่าผิดกี่วะเนี่ย
คนต่อไปได้เป็นพี่แทนขอร้องเถอะติดเถอะ
เออคนต่อไปพี่แทน แล้วคนต่อไปก็น่าจะอยากให้พี่ซุนอ่ะ
นั่นอ่ะพี่แทนเสร็จแล้วก็พี่ซุนเลย
เอ่อใครมีเพชรบ้างขาดอีกสองเพชรอ่ะ
ฟาร์มปะ
โอ้แล้วมาขออะไรตอนนี้น้องขายไปแล้ว
ไปฟาร์มไหมล่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน
ลองลองตีสักรอบก่อนเผื่อมันการันตีรอบนี้
อ่ะฮะ คือยังไงอ่ะขาดสองใช่ปะเฮ้ยอ๋อตีติดแล้วเอ๊ะตีได้เหรอ
มันได้รอบไง
มีไม้เหรอ
เชี่ยละ
เอา
กินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
ส่วนประกอบไม่เพียงพอ
เดี๋ยวว่าเสียงนรกวะ
โอ้โห
โอ้ไปฟาร์มเพชร
เฮ้ย
ผิดกี่ครั้งวะเนี่ย
พี่แทนสตันอ่ะพี่แทนสตันอ่ะบอกตรง
ขายเพชรสองเม็ดพี่ขายสองเม็ด
มาเอา มาเอามาเอานี่
โอ้โห
มัน
โอ้
มันกำลังสามสิบจริงปะเนี่ย
เอ่อตองสองแล้วพี่
แตกไป
จอไอ้โจมานี่
เอ้ยคือเอ่อ
เป่าอะไรนะเป่าอะไรนะ
สองสองสองพี่
สองสองสองเหรอ
ใช่พี่ใช่
คืออันนี้
ขอบคุณครับพี่
ได้อีกรอบนึงใช่ปะ เฮ้ยมันจะติดอีกไหมล่ะการันตีแล้วปะ
น่าผิดเหรอ
ใช่นับผิดเหมือนจะนับผิด บ้าน่ะ แล้วถ้าเกิด
ถ้านับผิดอีกรอบไปห้าห้ารอบอ่ะ
ใช่มัน
ผิดไหม
เกินไปแล้วดวงสวยเกินไปแล้ว
ใจแบบ
เฮ้ยค้าง
เออ
ติดสักที
เออ
นับผิดสองครั้ง
โชว์มาดิโชว์มาดิ
โชว์พี่โชว์มาดิ
โชว์มาดิ
ไหนคลิปสักสักทีดิ
เออติดสักทีอ่ะจอยจอยให้ตบทีนึงขออยากคลิอยากคลิอยากคลินะอยากคลิอยากคลิจอยขออยากคลิ
โอเคไม่คลิ
ตีจอยด้วยตีจอยด้วย
เอาขี้เหรอ
เอาคลิปไปเลย
ไม่เอาคลิจอยไม่เอาคลิ
เดี๋ยวได้เสียค่าหมอดูตรงนั้น
ติดสักทีคนแรกของแก๊งอ่ะโอ้ทุกคนกว่าจะติด ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอ่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของแก๊งเดมอน ก็สูน้ำเงิน ในเมืองสามัคคีก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MYFIRST KN ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี หนึ่งขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นยังไงสำหรับแก๊งเดมอนคนที่สองจะเป็นใครที่ตีอาวุธและสำหรับแก๊งเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ